สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งคุณผู้ชมครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับคุณผู้ชม นัดนี้ศึกฟุตบอลซูเปอร์บิ๊กแมตช์ไทยลีกคุณผู้ชมครับนัดนี้พาคุณผู้ชมมาที่ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับเปิดถิ่นดวลกับทางเมืองทองยูไนเต็ดจำลองการแข่งขันผ่านตัวเกม Pro Evolution Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด และทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายและตั้งใจส่งมอบความสุขให้กับทางคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับคุณผู้ชมครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมติดตามรับชมในการแข่งขันจริงให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มเลยครับ เอาตรงนี้ครับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเจ้าบ้านระบบ สี่สามสาม นำทัพโดยวีรเทพป้อมพันธ์ครับ หัวใจในแดนกลางของทรูแบงค็อกวันนี้พร้อมท้าดวลกับทางเมืองทองยูไนเต็ดที่มาในระบบ สามห้าสอง นำทัพโดยประเมศอาจวิไลนะครับยังมีสรวิทย์พานทองครับและคณะคำยกที่จะเป็นโอ้สองผู้เล่นช่วยสนับสนุนเกมรุกในวันนี้คุณผู้ชมครับ กำลังใจสุดสำคัญในนัดนี้เพียงแค่คุณผู้ชมครับ Subscribe ครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันที่นี่ครับ Football Gaming TM สิบหก Pro Football คือความสนุกครับตรงนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับ ทรูแบงค็อกเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนครับมาในชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายมาขวาครับส่วนทางทีมเยือนเมืองทองครับเป็นฝ่ายตั้งรับในตอนนี้ครับมาในชุดสีขาวครับบุกจากขวามาซ้าย เอาสุดมาตรงนี้ครับที่ Football Gaming TM สิบหก Pro Football คือความสนุกครับ เก้าสิบ นาทีในตัวเกมเดี๋ยวรู้กันเลยครับโอ้โห เอากรวิทยาสาครับวันนี้ได้รับโอกาสครับ บอลย้อนมาที่สรวิทย์ ชาติชายแสงดาวครับบอมยาวๆมาแล้วโมเชตตรงนี้มีหลุดครับประเมศมีจี้เข้ามาในกรอบตรงนี้คอสโอ้โหเกือบจะได้ซัดครับ มาปฏิวัติออกมาได้เร็วครับ โอ้เปิดเกมมาแบบนี้ โอ้โหใช้เกมสวนแป๊บเดียวถึงหน้าประตูตรงนี้สะกิดแล้วอ้าวจุดโทษเลยครับ ผู้สินชี้ครับอย่างนี้ โอ้โหดูครับเกมเกือบจะได้ประตูอยู่แล้วครับเมืองทอง โอ้แต่ตัดกลับมาตรงนี้ โอ้เกมเร็วมากคุณผู้ชมนัดนี้ดูครับจังหวะที่ซิโควิชทะยานเข้ามาแล้วดูครับหลอกดึงจังหวะแล้วหักเข้ามาข้างใน โอ้โหสุดท้ายเป็นการ สะกิดแล้วเป็นการเรียกฟาวล์เรียกจุดโทษได้เลยครับ มาลุ้นกันครับจาราดี้ ดวลกับกิติพงศ์ภูแถวเชือกแล้วอัดตรงนี้โอ้โหพุ่งถูกทางก็จริงแต่ บอลมันซุกโอ้เข้าก้นตาข่ายไปก่อนแล้ว หนึ่งศูนย์ เลยครับสำหรับทางเจ้าบ้านทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ โอ้โหดูครับ หนึ่งศูนย์ อย่างรวดเร็วคุณผู้ชมครับยังไม่ถึงสิบนาทีในตัวเกมตรงนี้ครับ ดูจังหวะที่ หักล็อกหลบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วอีกครั้งกับการซัดประตูโอ้โหเกือบจะปัดได้อยู่แล้วครับสำหรับกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับ จังหวะที่แววตาครับ พุ่งมาที่ลูกบอลแล้วแม่ซ้าย กดเต็มๆแบบนี้ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งศูนย์ ที่ทรูแบงค็อกขึ้นนำเมืองทองเลยครับ บอลฝากซ้ายมาครับเมวินโรเลนเซน อืม <laughs> มีจังหวะตัดเกมตรงนี้ผู้ตัดสิน พุ่งเข้ามาหาทางปกเก้านั่นครับ ต้องต้องเตือนครับเตือนก่อนครับโอ้ยังไม่โดนใบเหลืองครับ เรียนคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ นัดนี้แอดมินบันทึกเทปในวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนั่นเท่ากับว่าก่อนที่คู่นี้จะเจอกันเนี่ยเดี๋ยวทรูแบงค็อกจะต้องไปเยือนทางราชบุรีก่อนนะครับสองเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแล้วก็ส่วนทางเมืองทองคุณผู้ชมครับพวกเขามีคิวที่ต้องไปเยือนทางพี่น้องทางโซนอีสานคุณผู้ชมครับก็เมืองทองไปเยือนทางขอนแก่นครับสองเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็เป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์ครับก็ติดตาม รับชมในการแข่งขันจริงให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มและที่สำคัญคุณผู้ชมครับท่านใดที่เดินทางไปที่สนามก็เดินทางปลอดภัยนะครับคุณผู้ชม เอาตรงนี้จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงลุยกันต่อที่เมวินลุนเซน บอลมีไหลต่อไหลตรงนี้ สุดท้ายผู้ตัดสิน เรียกมาเป่าแล้วชี้ให้เป็นลูกเตะของทางเมืองทองครับ <laughs> แล้วปกเกาตัดเกมต่อเนื่องเลยครับโอ้โห มามาลุ้นกันครับฟรีคิกตรงนี้คณะ บอลโยนเข้ามาตรงนี้สกัดทิ้งแล้วซิฟโควิดเอาเท้าไปเกี่ยวไปเก็บบอลได้ครับไหลมาที่จาราดี้ ซิฟโควิด บอลย้อนหลังมาวันชัยครับแปะยัดยัดมาจาราดี้ เอาเลยครับ กรวิทย์มีลงมาช่วยเกมรับด้วยครับตัวนี้เมืองทอง สายที่ขึ้นมาครับธิติพันธ์ตักข้ามมาตรงนี้มาข้ามโอ้โหทางซิโควิดแล้วเมืองทองตั้งเกมส่วนของตัวเองบ้างครับเอมิลโรบักประเมศมีชี้ข้างหน้าครับโรบัก เลือกตรงกลางก่อนสวิตไหลมาเนเวอร์ตัน เห็นอยู่แล้วครับ ข้างหน้ามีคนเดียวเมื่อสักครู่นี้ ดักได้แล้วตั้งเกมสวนครับซ้ายที่ขึ้นมาของวันชัย จัดมามุมเดิมต้องระวังโอ้โหแต่ครั้งนี้ สมมุติใครควร ดักไว้ได้สวยครับ โอ้แต่แถวสองก็ยังเป็นทรูแบงค็อกครับเติมมาตรงนี้โดยทิพันธ์พ่วงจันทร์ขอซัดโอ้โหบอลพุ่งดีจริงๆครับแต่ยังไม่ผ่านมือทางกิติพงษ์ภูแถวเชือกครับ ลุยต่อครับตรงนี้ อันดับตารางคะแนนคุณผู้ชมครับผลงานของ ทรูแบงค็อกเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับเสมอหนึ่งนัดแล้วก็ชนะสี่นัดคุณผู้ชมครับโดยในนัดล่าสุดนี่โอ้โหทรูแบงค็อกสามารถเอาชนะทางขอนแก่นไปได้ห้าประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางเมืองทองคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ย ก็แพ้ทั้งหมดสี่นัดครับแล้วก็นัดล่าสุดเพิ่งโชว์ฟอร์มเก่งครับสามารถไปเยือนเอาชนะทางนครปฐมมาได้สี่ประตูต่อสองครับดังนั้นก็เป็นการรวมพลังของตาคุนอฟภาคนาคำยกประเมศอวิไลและกรวิทยาสามาซัดช่วงท้ายเกม อ่าโอ้โหเอา เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมคุณผู้ชมครับ วันชัย ฝากเข้ามาตรงกลางเอเวอร์ตันขอกดตรงนี้โอ้โหดูครับ มุมกล้องได้ลุ้นเลยก็แต่บอลไม่ตรงกรอบ โอ้จังหวะ เล่นสั้นมาครับวันชัยให้ไมเวอร์ตันโอ้โหซัด โอ้โหอย่างกับกองหน้าเลยครับ อ่าเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมของ True Bangkok United ในนัดนี้ครับ ส่วน True Bangkok คุณผู้ชมครับพวกเขาฟอร์มเด่นเช่นเดียวกันครับพวกเขาสามารถเปิดบ้านเอาชนะทางขอนแก่นไปได้ ห้าศูนย์ คุณผู้ชมครับนั้นนั้นมีซิฟโควิดครับจาราดี้แลนดิสครับแล้วก็สองลูกของทางแอดซิกครับคุณผู้ชมครับเอาแต่ตรงนี้บอลพลิกมาพลิกมาโอ้โหมีจังหวะซัดแล้วชัดชัยมงมาที่สรวิทย์พันทอง ถักนะครับย้อนหลังมาโอตาคูนอฟ เมวินโลเลนเซน โลเลนเซนมีดึงจังหวะ จะพลิวตรงนี้อ้าวรุ่งรัตน์ไปดักเอาบอลคืนมาได้ครับ ขวาที่ลุยมาตรงนี้ครับรุ่งรัตน์มองในกรอบครับข้างในมีสองมีสามแล้วเลือกโยนมาซิบโควิดโอ้โหสะบัดโมงตรงนี้เหินข้ามคานไปครับ โอ้โหดูจังหวะที่ เลาะมาแล้วดูครับโยกอยู่ข้างหลังครับแล้วอีกทีนึงตัดมาโฉบหน้าเลยครับโขกตรงนี้ โอ้โหจังหวะชิงจังหวะตรงนี้ทำได้ดีครับแต่บอลมันกดไม่ตรงกรอบ ยังแค่ หนึ่งศูนย์ ครับสามสิบห้านาทีผ่านทรูแบงค็อกกับทางเมืองทอง คุณผู้ชมเป็นแฟนคลับทีมใดกันบ้างครับคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้เต็มที่เลยนะครับ ลุยที่เกมของเรากันต่อครับตัวนี้ อ้าวโรนเซนโอ้โหไปจับบอลลั่นบอลลั่นแล้วนี่พอจะตวัดเร็วก็เร่งเกินไปครับทรูแบงคอก เมืองทอง ตั้งเกมของตัวเองในแดนก่อนครับเล่นสั้นๆมาชัดชัยแสงดาว แล้วตรงนี้อู้วันชัยเห็นแต่ไกลครับวิ่งแซงมาตัดบอลแล้วแนวลึกโอ้โหนี่มาบ่อยจริงๆครับซาราดี้ยกตักเข้ามาแล้วโหม่งตรงนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้โห ดูครับซิฟโควิด โอ้เตือนเมืองทองอยู่หลายจังหวะแล้วครับโอ้แต่ครั้งนี้ไม่พลาดแล้วครับโอ้ต้องชื่นชมตั้งแต่การชิงจังหวะในการตัดโอ้เกมรุกของเมืองทองแล้วสวนเร็วได้ทันทีครับนี่ครับจังหวะ โอ้โยนเข้ามาแล้วโขกเต็มๆเลยครับ โอ้จาราดี้ ยกตักเข้ามาแล้วเนี่ยครับขึ้นเทคแล้วโหม่งสะบัดตรงนี้เต็มๆเลยครับสำหรับทางซิฟโควิดครับ สองศูนย์ ครับกับช่วงเวลาที่ทาง ทรูแบงคอกโอ้ต้องการเลยครับช่วงเวลานี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าทดเวลาเท่าไหร่ ฝั่งซ้ายโรบัก เจอสองไม่ไหวครับ ส่วนทูก็เอาชัวร์กันสกัดทิ้งออกข้างไปก่อนครับเป็นบอลทุ่มของทางเมืองทอง เอมิลโรบัก สลัดหลุดไหมครับ โอ้โห หกเก้ามาตัดเกมได้ครับ บอลย้อนขึ้นหลังไปก่อนครับวันชัยให้มาทิติพันธ์ ตรงกลางมีสุพรรณทองส่งครับทดเวลาสองนาทีตรงนี้ ทรูแบงคอกเป็นฝ่ายครอบครองบอลในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ ชาราดี้ ลุยเองครับ หยอดตรงนี้เข้ามาอ้าวสุรวิทย์มงชงคืนวีเทพร้องหน่อยไหมครับ แต่พิชาไม่ยอมครับแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนครับ เป็น สองศูนย์ ที่ทรูแบงคอกขึ้นนำทางเมืองทองไปก่อนครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับ ครึ่งเวลาหลังเริ่มแล้วครับมาโอ้โหตัวนี้ เดี๋ยวดูครับสี่สิบห้านาทีหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับกับครึ่งแรกที่ทางทรูแบงคอกสามารถกุมความได้เปรียบไปก่อนครับขึ้นนำไป สองศูนย์ ครับแล้วนี่ครับ เปิดมาเมืองทองพยายามจะทำเกมรุกเข้าใส่เลยครับ จะมาเป็นบอลทุ่มต่อเนื่องของทางเมืองทองครับกรวิทย์ทุ่มมาให้คณะคำยก อ้าวแล้วตรงนี้โอ้โหจังหวะ ผู้ตัดสินมีชี้ครับให้เป็นบอลทุ่มต่อเนื่องของทางเมืองทองครับสรวิทย์ คืนมากรวิทย์ทศา บอลฝากกลางคณะอ้าวแล้ววิสรุตลงมาในช่วงครึ่งละหลังครับโอ้โหกองกลางตัวรับตัวนี้แล้วบอลโยนสาดยาวขึ้นมาครับซิโควิดลุยมาเองลุยตรงนี้ปั่นขวาแบบนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้โห วันนี้เกมสวนกลับ โอ้ทรงประสิทธิภาพเหลือเกินครับ แล้วกลายเป็นซิโควิดมีลุ้นแฮตทริกด้วยครับ โอ้โหดูครับ สามศูนย์ เข้าไปแล้วครับ สามศูนย์ ไปเลยครับห้าสิบเอ็ดนาทีผ่านครับทรูแบงคอก โอ้วันนี้มาดุดันจริงๆครับ โอ้ดูจังหวะที่วางซ้ายตรงนี้ครับซิโควิดพักอกแล้วหลุดเลยครับเลือกได้สิครับแบบนี้ปั่นขวาเสาไกล เรียบร้อยครับ ดูจังหวะที่ ฝากบอลแล้ววางตรงนี้ โอ้โหพักอก หมดจดเลยครับแตะเข้าเหลี่ยมหนึ่งจังหวะ แล้วซัดได้ทันทีครับ โอ้เสาไกลมา <laughs> เลือกเลยครับแล้วดูครับ มาเล่นกับกล้องหลายจังหวะเลยครับสำหรับทางซิโควิดครับ ถ้าไม่นับนัดกลางสัปดาห์ที่ทางเมืองทองจะเจอขอนแก่นแล้วทรูแบงคอกจะเจอกับราชบุรีนะคุณผู้ชมครับ ก็ทางทรูเนี่ยอยู่อันดับสองนะครับ ยี่สิบหกนัดมีห้าสิบเจ็ดแต้มส่วนเมืองทองคุณผู้ชมครับอันดับหกคุณผู้ชมแต่ตรงนี้ดูก่อนดูก่อนซัดตรงนี้โอ้โห ดูครับ โอ้ยดูกดขวาเต็มๆเลยครับแล้วเป็นแอสซิสครับโอ้นี่ก็ลงมาครึ่งหลัง super sub ครับ โอ้มั่นใจต่อเนื่องเลยครับ โอ้สี่ศูนย์เข้าไปแล้วครับนัดนี้ โอ้โหดู เดือดเหลือเกินครับ ดูจังหวะที่ลูกนัดลุยขึ้นมาฝั่งขวาครับโอ้โหแล้วไม่มีตัวประกบครับมีพื้นที่ให้หยอดมาอ้าวแล้วมงสกัด โอ้สกัดมาแล้วมันดันมาเข้าทางทางลูกาเอซิดครับ โอ้โหดูครับเนี่ยครับมันโอ้จังหวะหมุนหวนมงครับทำให้มงไม่ถนัดครับกลายเป็นชงมาให้ โอ้แอซิด จัดให้เต็มๆเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้เราต้องขยับแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหพาทิสตาลงมาแทนในส่วนของทางกรวิทยาสาครับ โอ้โหเดือดเดือดมันๆแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืม subscribe ช่องของเราไว้นะครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงสุดมันไปเลยครับลุยกันต่อครับตัวนี้ ส่วนทางเมืองทองคุณผู้ชมครับก็อยู่อันดับที่หกนะครับยี่สิบ หก ยี่สิบห้านัดคุณผู้ชมครับมีสามสิบแปดแต้ม เอาเดี๋ยวดูตรงนี้ครับบอลมียัดเข้ามา <laughs> ในส่วนของนัดเมืองทองเจอกับขอนแก่นเนี่ยถ้า จบแมตช์แล้วสกอร์เท่าไหร่ก็อัปเดตมาได้เช่นเดียวกับทาง ทรูแบงค็อก ที่จะไปดวลกับทางราชบุรีด้วยนะครับ เอาเป็นกำลังใจให้สุดมันกันเลยนะคุณผู้ชมครับรับชมเพื่อความบันเทิงตรงนี้ครับ โอตาคุนอฟครับ ฝากซ้ายมาเมวิโรเนเซนถึงเอมิลโรบักโดนดักแล้วครับสุพรรณ อ้าวทำได้ดีเลยครับ วีระเทพป้อมพันธ์ บอลเติมตรงนี้ครับรุ่งรัตน์โยนมาแอดซิกโอ้โหดูครับมีธงไหมครับ โอ้ถ้าไม่มีนี่ห้าเลยครับ แล้วเป็นมีลุ้นแฮตทริกอีกคนครับโอ้โห super sub super sub ที่ลงมานี่เรียกความมั่นใจได้ต่อเนื่องเลยครับ โอ้โห สุดๆครับ โอ้คุณผู้ชมครับห้าลูกเข้าไปแล้วครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ด โอ้ดูจังหวะที่วีระเทพครับรอจังหวะที่เหมาะสมครับแล้วรุ่งรัตน์ครับโอ้โหไม่ต้องจับเลยครับโยนเข้ามาตามจุดนัดพบ โอ้ยเซโกวอลเล่ ดูไม่จับครับ ปั่นตรงนี้หักข้อเข้ามาครับแล้วนี่เลยครับไม่จับเหมือนกันครับ โอ้โห first touch ทั้งการ assist และการทำประตูเลยครับสุดสวยครับประตูนี้ครับ ในช่วงวันเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับคู่ฟุตบอลที่น่าสนใจก็จะมีทั้งการท่าเรือเจออุทัยนะครับแข่งหนึ่งทุ่มครับส่วนประจวบเจอกับทางลำพูนก็แข่งหกโมงเย็นเช่นเดียวกับ ทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็จะเปิดบ้านดวลกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ด้วยนะครับ โอ้โหก็คุณผู้ชมชื่นชอบและเชียร์ทีมไหนกันครับก็ เชียร์กันสนุกสนุกนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนซิปโควิดกดโอ้โหยังไม่ได้แฮตทริกครับ แฮตทริกยังไม่มา โอ้โหแต่จังหวะตรงนี้จับหนึ่งจังหวะแล้ววางยาวๆสวยๆตรงนี้เลยครับแล้วบอลวิ่งแข่งวิ่งแซงกันจับหนึ่งจังหวะกดเลยครับขวาตรงนี้ถาก ถากโอ้โหเสาออกไปครับ อูยังไม่ได้ครับ อูดูเหมือนทรูแบงค็อกยังจะเอาเพิ่มอีกนะครับเนี่ย เอาลุยต่อครับบอลบุกของเมืองทองบ้างครับจิ้มมาตรงนี้นิติพงษ์ดักได้อีกแล้วครับย้อนมาปฏิวัติคำไหม บอลสาดยาวมาแอดซิก วันชัยครับให้มาปกเก้าอนันต์ วิสรุตฝากซ้ายมาแอดซิก หลุยใหม่ครับข้างหน้ามีซีโควิดดักได้หมุนตรงนี้จะกดขวา <laughs> บอลตกไปถึงโอตาคุนอฟ ซ้ายที่เมวิโรเรนเซน โรบัก ชิงมาประเมศพลิกได้แล้วดูครับวิสรุอิมอุระดักได้สวยอ้าวแล้วตักตรงนี้เกี่ยวได้ไม่มีธงแล้วกดตรงนี้โอ้โหแฮตทริกมาเลยครับ แฮตทริกฮีโร่เลยครับสำหรับทางซิปโควิดครับโอ้โห ดูครับมาดีใจกับแฟนบอลของตัวเองครับ อู้ดูจังหวะตรงนี้ครับ วิสรุตครับโอ้โห super sub ไปตัดบอลมาแล้วพลิกมาอีกทีนึงได้วางบอลยาวๆสวยๆเหมือนอย่างก็มีตาหลังเลยครับ ดูครับไปเอาบอลมาครับเนี่ยครับเหมือนมองไว้ก่อนแล้วตักเลยครับ โอ้โหแล้วซิปโควิด วิ่งทำทางมาจริงๆครับเกี่ยวตรงนี้มาแล้วเลือกกดเต็มๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โห หกศูนย์จนได้ครับ สงวุฒิไข้ควรครับให้มาประเมศวิไล เอมิลโรบักแล้ววิสรุตตัดได้แล้ว มาครับโปเก้านัน ให้ซ้ายมาแอดซิก แอดซิก บอลมีไหลจะตัดหลังมาทางไหนไปทางนั้นก่อนเลยครับสกัดทิ้งออกข้างไปก่อนครับ อืมแล้วผลงานห้านัดล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันเนี่ยทรูแบงค็อกสามารถเอาชนะได้สองครั้งเสมอสองครั้งแล้วก็มีเพียงแค่หนึ่งนัดนะครับที่เมืองทองสามารถเอาชนะในรอบห้านัดกับทางทรูแบงค็อกได้นะครับ แต่ที่น่าสนใจคือในเลกแรกเมืองทองสามารถเอาชนะทรูแบงค็อกได้ สองหนึ่ง ครับ โอ้ก็มีทรงวุฒิไคร่ควรแล้วครับแล้วก็เฟลิซิโอบาวนะครับที่ซัดประตูส่วนทางทรูแบงค็อกก็จะเป็นซิปโควิดนะครับ มา บ้านใครบ้านมันหรือเปล่าครับโอ้โหตรงนี้มาเล่นที่บ้านทรูแบงค็อก หกศูนย์ ครับในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับ ลุยต่อครับซิปโควิดกลับมาวีรเทพครับปอนบอลตรงนี้แม่นที่รุ่งรัฐกลับมาตรงนี้ซิปโควิดแหมโดนดักคณะเอาบอลคืนมาได้บอลตวัดขวาครับ แพทริกสตาลให้มาประเมศสรวิทย์ ม้วนมาประเมศครับกลับมาที่แพทริก จิ้มมาข้างหน้าครับสรวิทย์ ไม่ถึงสิบนาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บ วิสรุต โอ้ตัดเกมได้ดีจริงๆครับลงมาทำหน้าที่ตรงนี้โดยเฉพาะแล้วจะสวนเร็วชาติชายโอ้โหดักได้ดีเลยครับ เดี๋ยวโปรแกรมในนัดถัดไปคุณผู้ชมครับทรูแบงค็อกเนี่ยยังไปเจอศึกใหญ่อีกนัดหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของอ้าว การดวลรีแมช กับทางเมืองทองนี่นะครับเป็นฟุตบอลไทย เอฟ เอ ครับวันที่เก้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคุณผู้ชมครับโอ้โหเดี๋ยวเจอกันอีกรอบครับเจอกันอีกรอบ โอ้โหแล้วส่วนทางเมืองทอง ก็เดี๋ยวดูครับว่าเจอกันแบบ <laughs> ฤดูกาลนี้อย่างน้อยสามนัดแล้วครับนัดแรกในลีกแล้วก็นัดสองในลีกตรงนี้เจอบอลถ้วยกันดีครับเอาให้กำลังใจกันเต็มที่ครับ บอลมีม้วนมาตรงนี้ตัดมาแล้วนี่เลยครับโอ้โหสกัดทิ้งทเวลาสามนาทีตรงนี้บอลหยอดเข้ามาถึงทรงวุฒิไข้ควร แอนซิครับ จับบอลได้ให้มาซิปโควิดซ้ายของปกเก้าอนันต์เอาเลยครับบอลตัดออกมาตรงนี้แซงแล้วครับแซงของซิปโควิดจับหนึ่งจังหวะกดตรงนี้โอ้โหเจ็ดศูนย์ไปเลยครับ โอ้ยดูครับดูจริงๆสี่ประตูในนัดนี้ของซิปโควิดและเป็นประตูที่เจ็ดของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ โอ้โห ดูครับ ดูว่าบ้านใครบ้านมันแล้วครับอย่างนี้โอ้โหบ้านเมืองทองเมืองทองชนะได้ครับโอ้ส่วนจำลองการแข่งขันตรงนี้กลับมาบ้านของทางทรูแบงค็อก เอาบ้างเลยครับ โอ้โหดูจังหวะที่นี่ครับตัก สายมาแล้ว หลุดสิครับจับหนึ่งจังหวะเลือกได้ครับพอเลือกได้ โอ้ครั้งนี้เลือกขวาครับ ขวาของซิปโควิด โอ้เจ็ดศูนย์เลยครับตัวนี้ครับ โอ้แล้วมาเปลี่ยนตัวยกใหญ่นะครับธีรพลเยอะๆมีปุรเชษฐ์นะครับเห็นมีกาซิเดตด้วยนะครับ แล้วเขี่ยบอลตัวนี้ผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ โอ้เป็นทางทรูแบงค็อกครับสามารถเอาชนะทางเมืองทองไปได้เจ็ดประตูต่อศูนย์ในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงพร้อมกับลูกบอลที่ได้กลับบ้านจากชิปโควิดครับหากผู้ชมชื่นชอบแมตช์การจำลองการแข่งขันฟุตบอลสุดมันแบบนี้ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราชั้นยอดเลยขอบคุณคุณผู้ชมครับทั้งเฮงทั้งรวยนะครับสวัสดีครับ